วันนี้นะคะเราจะพามาหาร้านอาหารนะคะ เพื่อดินเนอร์นะคะในรอบเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็มาหาร้านอาหารอยู่ใน Walking Street ที่เมืองพัทยานะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆประมาณหกโมงเย็นแล้วนะคะ ก็จะมีการปิดถนนแล้วนะคะ ก็รถใหญ่ก็ไม่สามารถวิ่งสัญจรได้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Walking Street พัทยานะคะ เมื่อสมัย สิบห้า ปีที่แล้วที่เราเคยมานะคะ มาที่ บาร์แห่งหนึ่งนะคะ ก็มีเพื่อนฝรั่งนะคะ เป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านนะคะ แนะนำบริการดีมากเลยค่ะอ่าไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินหาร้านอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินหาร้านอาหารกันสามคนนะคะสามนางนะคะ แล้วก็ให้ครอบครัวของเพื่อนเนี่ยรออยู่ที่หน้าหาดนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารในโซนย่าน Walking Street นะคะ เราไม่เคยมารับประทานใน Walking นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ก็กำลังเดินหาค่ะอ่ะ จะมีไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ร้านอาหารร้านไหนนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนี้แบบว่า น่าน่าเดินมากนะคะ ยังไม่พลุกพล่าน ถึงแม้กระทั่งรอบดึกคนก็ไม่ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบ จางๆแล้วนะคะ เพราะว่า ก็เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ แล้วนะคะ ก็รอดูกินที่ร้านไหนนะคะ จะได้วิวบรรยากาศดีไหมคะนี่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ใช้เสียงจริงเราไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ เพราะว่ามีเพลงที่เขามีลิขสิทธิ์นี่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นแล้ว แต่ละร้านเขาก็จะเปิดนะคะ เพื่อเรียกลูกค้าชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ ก็ได้ร้านอาหารแล้วนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไปนะคะ พนักงานก็แนะนำไม่แพงด้วยนะคะ กินเป็นครอบครัวนะคะ ไม่แพงนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งมังกรนะคะ ที่อยู่ในตู้ที่เอาใส่ไว้โชว์นะคะ เพื่อเรียกลูกค้านะคะ อาหารทะเลนี่การันตีว่าสดใหม่นะคะ ถ้า รสชาติของอาหารนี้ก็โอเคนะคะ วิวบรรยากาศก็สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ นั่งรับลมชมวิวรับประทานอาหารริม ทะเลนะคะ หาดจอมเทียนนะคะ เห็นบรรยากาศวิวตอนเย็นนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วตัดเรื่องเรื่องเที่ยวออกไปนะคะ เป็นเรื่อง ดินเนอร์นะคะ กับตัวของเพื่อนนะคะนี่ค่ะ ก็นานๆทีก็เจอนะ นี่เราก็จะ อ่านะคะ แนะนำบริการดีมากนะคะ พนักงานทางร้านบริการดีงานนี้นะคะ ลูกค้าก็เลยนะคะ หลังจากที่ได้ร้านแล้วนะคะ ก็จะออกไปตาม ญาติญาตินะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ เพื่อที่จะเข้ามารับประทานดินเนอร์รอบเย็นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องเดินออกไปที่หน้าหาดอีกนะคะ เพื่อที่จะไปตามนะคะ ตามกับครอบครัวเพื่อที่จะมานั่งรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ใครที่มาเที่ยวก็ลองแวะมาได้นะคะ นี่นะคะ อาหารไม่แพงนะคะ บรรยากาศก็สวยวิวสวยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอฝากไว้ อ่าประมาณเพียงเท่านี้นะคะ วิวบรรยากาศแล้วก็การมาเดิน walking street ครั้งแรก ในการน่ะหาร้านอาหารนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกมาเที่ยวนะคะ มาบ่อยนะคะ แต่ว่าครั้งแรกของการมาหาอาหารนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคอยพบเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดี